ฉันเองก็เอ๊ะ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 ใจอะไรนิดหน่อยก็เขานั้นมากับเธอก็เลยไม่กล้าจะมองไปเธอว่าเธอคงจะอยู่ข้างข้าง ซับน้ำตาเข้าไปยอมใจให้แดงเหมือนเก่าให้แดงเหมือนเก่าให้ดีเหมือนเก่าให้ดีเหมือนเก่าเพื่อให้ลืมเธอ เธอ ให้ฉันเลิกคิดถึงเธอหยุดรักเธอและบอกแค่ฉันฉันยังไม่หยุดฝัน เพราะฉันมีเธอเป็นกำลังใจ ถึงจะไกลเพียงใดแต่ไม่ยอมแพ้
ค่ะ ตอนนี้ก็พี่น้ำก็เตรียมตัวจะขึ้นเวทีแล้วค่ะ อีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวเจอกันด้านหน้าเวที เมื่อกี้ไปแอบดูแฟนๆคลับของคุณโจ๊กโซคูลนะคะกำลังหลั่งไหลเข้ามา อยากจะบอกว่าเดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีสนุกแน่นอน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ผ่านมากับขอนแก่น แล้วก็ที่วันนี้อีก อยากจะบอกว่าสนุกจริง ๆ วันนี้เต็มที่ค่ะ เจอกันหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยังคิดถึงเธอ นะ วันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหดร้าย ชาพร้อมแล้วก็แค่เปิดประตู ปล่อยฉันปล่อยชีวิตไปทำอะไรที่อยาก เรื่องราวมากมายลงออกไปก่อนใจหนึ่งชีวิตตลาดมีใบฟ้า ขอเพียงแต่ก้าวเดิน
สวัสดีครับพวกเรา Ebola นะครับผมสำหรับคอนเสิร์ตที่พิษณุโลกนะครับสนุกมากฮะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่รู้สึกว่าแบบ เราเคยมาหลายครั้งแล้วพิษณุโลกแต่ว่าไม่คิดว่าวันเนี้ยจะสนุกขนาดนี้แล้วก็ตื่นเต้นขนาดนี้ผมบอกตรงว่าพิเศษพิเศษจริงๆนะครับผมสำหรับคนที่พลาดเนี่ยน่าเสียดายมาก
โจ๊ก So Cool รักครั้งแรกหัวใจก็แตกสลาย เร็วเกินไป ไหม กับความผิดหวัง
สวัสดีครับพวกเราบางแก้วนะครับ
ผมบาสครับ ผมบอลนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่บาสครับ
วันนี้เราอยู่ที่มหาลัยนเรศวร
ครับ
คอนเสิร์ต So Cool คอนเสิร์ตวันนี้เป็นไงพี่
โอ้สนุกมากครับ คนเยอะมากนะครับแล้วก็ร้องเพลงกันดังนะครับโอ้แทบแตกกันทุกคนเลยฮะ
ได้ไปเล่นในบ้านเกิดของน้องด้วย
ใช่
ก็พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกนี่ก็ให้
ให้การต้อนรับที่ดีมาก
คนเตรียมตัวก็ได้แต่ เตรียมใจ ทนทำใจได้แต่เฝ้ามองดูเธอเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกัน นานๆ
สนุกมากครับมันมากครับผมวันนี้รักพี่โจ๊กมากๆเลย
ผมต้องขอบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยพี่โจ๊กนี่ทำให้ผมมีความสุขครั้งนี้มากที่สุดแล้วครับพี่โจ๊กสุคูพี่คือไอดอลของผมนะครับ
บรรยากาศในคอนเสิร์ตก็สนุกมากนะคะแล้วก็ศิลปินก็เป็นกันเองแล้วก็หลากหลายด้วยนะคะ
ชอบเพลงเลี้ยงส่งมากเลยครับเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บ
เลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้เธอโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ
เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง
So Cool
So Cool So Cool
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 ที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งขอนแก่นและพิษณุโลกสุดยอดแล้วทำให้เรามีความสุขจนน้ำตาไหลออกมาบอกได้เลยว่าคนจังหวัดต่างๆที่พลาดทั้งสองที่นี้เหลือสุดท้ายแล้วที่กรุงเทพมหานคร Centralworld Live Hall และที่สำคัญที่สุดแขกรับเชิญมีมากจริงๆมากันครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่เจเจตลินพี่แอมสวรักษ์
เออารักษ์แจ๊สชวนชื่นนะฮะ
พี่ต่อซิลิฟู
พี่ Ebola แล้วก็พี่พี่บางแก้วก็ตามเราไปด้วยครับผม
ครับผมหนาแน่นแบบนี้ที่เดียวเท่านั้นนะฮะที่ Centralworld Live Hall วันที่ สาม สิงหาคมบร๊ะมหาชาบูคอนเสิร์ตแบบจัดเต็มรอบสุดท้ายใครพลาดมาดูที่นี่ครับหรือว่าใครที่ดูแล้วมาดูที่นี่ก็ยังสุดยอดครับผมเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สาม สิงหาห้ามพลาดครับผม
ขอเสียงชาวพิษณุโลกอีกครั้งครับผม